สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาศิลปะชั้นป.4 นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของภาพพิมพ์ก้านกล้วยค่ะ เนื้อหาที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็คือภาพพิมพ์จากก้านกล้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำภาพพิมพ์จากก้านกล้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนจะต้องออกแบบภาพที่เราจะใช้ก้านกล้วยเนี่ยไปพิมพ์บนกระดาษของเรา เราจะออกแบบยังไงนะคะ อย่างเช่นออกแบบเป็นรูปผีเสื้อ ออกแบบเป็นรูปดอกไม้ ออกแบบเป็นรูป ต้นไม้ หรือสัตว์ชนิดต่างๆนั่นเอง แล้วแต่จินตนาการของนักเรียนกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราได้ภาพที่เราออกแบบแล้ว ก็ผสมสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ลงไปให้มีความเข้มข้นพอประมาณนะคะ นำก้านกล้วยตัดในลักษณะต่างๆ เช่นตัดแนวเฉียง ตัดแนวตรงนะคะ หรือแนวยาวก็ได้นะคะ นำมาเป็นอุปกรณ์เพื่อใช้ในการทำภาพพิมพ์ จากนั้นนะคะ นำพู่กันนะคะ จุ่มสีตามที่เราต้องการ แล้วก็ไปทาบนพื้นผิวของต้นก้านกล้วยนะคะ ด้านที่เราตัดนะคะ ที่มีลักษณะพื้นผิวอยู่นะคะ พิมพ์เป็นลวดลายต่างๆ ตามที่เราออกแบบไว้ เมื่อเราจะใช้ก้านกล้วยที่มีสีอื่น เราก็เปลี่ยนก้านกล้วยอันใหม่ หรือล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดกับผ้าหรือทิชชู่นะคะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนสีและกดนะคะ ก้านกล้วยลงไปบนกระดาษนะคะ ตามรูปแบบที่เราได้ออกแบบไว้ จนเสร็จสิ้นขั้นตอนกระบวนการตามความคิดของนักเรียนแต่ละคนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อภาพใกล้แห้งหรือแห้งหมาดๆแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมโดยการที่นำนะคะ พู่กันวาดเพิ่มเติมหรือใช้ดินสอสีไม้หรือปากกาเมจิกตกแต่งลวดลายเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีพู่กันสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ จานสี ก้านกล้วยที่เราตัดไว้แล้วนะคะ ในลักษณะต่างๆ สมุดวาดรูปหรือว่าเป็นกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ นักเรียน เรามารู้จักคุณสมบัติของสีโปสเตอร์นะคะ สีโปสเตอร์จะมีลักษณะทึบแสง เวลาเราระบายก็จะสามารถระบายทับกันได้หลายรอบนะคะ ส่วนสีน้ำนะคะ จะมีลักษณะโปร่งแสงนะคะ เนื้อแป้งน้อยนะคะ เวลาเราระบายเราอาจจะระบายซ้ำกันได้ไม่เยอะ หรือว่าจะระบายทับกันได้ไม่มากนะคะ คุณครูมีวิดีโอการทำภาพพิมพ์จากก้านกล้วยเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำไปดูกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานแล้วเราไปทำใบงานที่ 4.3 ภาพพิมพ์จากก้านกล้วยกันเลยค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ ตีกรอบภาพให้เรียบร้อยเขียนหัวข้อด้านบนและอย่าลืมนะคะ เขียนชื่อนามสกุล เลขที่ และชั้นเรียนด้วยตัวบรรจงให้เรียบร้อยอ่านออกนะคะ ให้คุณครูตรวจง่าย นี่คือผลงานตัวอย่างภาพพิมพ์จากก้านกล้วยนะคะ โดยการสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆ ตามจินตนาการของนักเรียนนอกเหนือจากรูปแบบที่คุณครูให้ดูก็ได้นะคะ เมื่อนักเรียนสร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ผลงานส่งในไลน์กลุ่มประจำวิชา พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ